สวัสดีครับ วันนี้โมโตนายเราจะมาชมวิธีการเลือกดูรถ isuzu Buddy นะครับ ซึ่งขออนุญาตเอารถที่ผมเคยเป็นเจ้าของมาจำนวน สี่ คันด้วยกันนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ขายออกหมดแล้วครับ แต่ละคันก็จะมีข้อดีข้อเสียกันคนละแบบนะฮะ มีข้อดีข้อเด่นนะฮะ ก็คือซื้อมาเนี่ยก็ต้องมีการปรับปรุงบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าก่อนที่จะซื้อรถเนี่ยต้องต้องดูก่อนครับ มีบางคันเท่านั้นนะฮะที่ต้องเสี่ยงซื้อมาเป็นคันสุดท้าย คันนี้แหละครับ เป็นคันสุดท้ายที่ไม่ได้ไปดูรถด้วยตัวเองนะครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ในการซื้อรถ isuzu Buddy นะครับ ก็เห็นเพื่อนๆสมาชิกหลายคนได้ติดต่อโทรมาถามเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็เลยขออนุญาตเอ่อเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ผมอาจจะไม่เก่งมากนะครับ แต่ว่าก็เอาตามที่ผมเคยซื้อมาแล้วกันนะครับ isuzu Buddy ก็จะมี สอง เครื่องใหญ่ๆ ก็มีเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี กับ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ก็คือตัวกลางกับตัวขวาสุดนะครับ สีก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็น สองพันห้าร้อย เนี่ย ก็จะเป็นสีน้ำเงินเนาะ ถ้าจะเป็น สองพันแปดร้อย ก็เป็นสีเขียวนะครับ นี่เป็นโฆษณานิดหนึ่งนะฮะ ขอบคุณบริษัท isuzu นะครับ
บัดดี้คู่อกคู่ใจ งานเบาสบาย งานหนักกับบัดดี้งานกฐินงานด่วนรวดเร็ว งานยาว งานเฮลบัดดี้ขับทนจนเสร็จงาน
Isuzu New Buddy สองพันห้า ดี ไอ คู่งานคู่ใจ
ครับ วันนี้จะพามาดูขั้นตอน เอ๊ะ ถ้าเราจะซื้อรถ isuzu Buddy สักคันเนี่ย มันมีเครื่อง สองพันห้าร้อย กับเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ รถในตลาดก็จะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ไม่มี power นะครับ ความกว้างของบอดี้รถเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น สองพันห้าร้อย ซีซี หรือ สองพันแปดร้อย เนี่ย ก็จะเท่ากันเลยนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกัน จะแตกต่างเฉพาะตัวเครื่องยนต์นะครับ ครับ เครื่องยนต์หลักๆนะฮะอันนี้ก็เลยจะขออนุญาตเจาะลึกในส่วนของ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ครับ ก็จะเป็นรถบัดดี้ จะเป็นโทน ก็จะเป็นสีน้ำเงินขาวนะครับ ก็จะมีลายคาดแดงนะครับ ก็จะเป็นบอดี้ออกจากโรงงานเลย ก็จะมีลายคาดส้มหรือแดงๆเนี่ยคาดมานะครับ ก็แสดงว่ารถคันนั้นเนี่ยเป็นรถเดิมๆอยู่นะครับ อย่างคันนี้ อย่างคันนี้เป็นสีเดิมทั้งหมดเลยครับผมนะฮะ ก็จะเป็นวิธีการดูรถเบื้องต้นเนี่ย ก็ดูจากร่องประตูก่อนนะฮะ ดูจากสันขอบอะไรต่างๆ สีสัน อันดับแรกดูสีก่อนนะครับ สีก่อน แล้วก็ดูสันขอบอะไรต่างๆเนี่ยว่ามันกลมกลืนกันไหม มันเนียนกันไหมนะครับ แล้วก็ดูสีภาพรวมก่อนนะครับ ทั้งหน้าด้านหลังด้านข้าง ด้านหลังเนี่ยว่ามีโดนมาไหม อย่างคันนี้ก็มีโดนเล็กน้อยตรงประตูด้านขวามือเห็นไหมครับ นิดนิดเดียวเอง นอกนั้นก็ไม่มีโดนนะครับกระจกก็จะเป็นของเดิมอยู่นะครับผม เนี่ยสียังเป็นแห้งๆอยู่นะครับ ยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับ ยังเงาอยู่เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเจ้าของคันนี้ก็ดูแลดีครับ
สีสันก็มีทำมาบ้างช่วงนี้
ก็จะมีโดนมานิดหน่อยครับ
ก็
ตรงประตูนะฮะ
เนี่ยตามอายุรถเนาะ
ตรงบันไดก็มีการเก็บแผลนิดนึงนะครับ
ประตูก็มี
มีสีร่อนตามอายุการใช้งานนะครับ ก็เอา
มีผุบ้าง
เอาเทปมาปิดไว้ก่อนนะฮะ
ด้านนี้ประตูก็มี
เพื่อให้กลมกลืนนะครับ
ทำสีมา
เนี่ยก็มีโดนมันเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่า
ก็ทำสีมาบ้างครับ
เหล็กก็ดีอยู่
ครับผม ตามอายุการใช้งานของรถนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะนานแล้วเนาะ ตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าห้า ประมาณนั้นนะครับ ส่วนวิธีการก็คือเราอาจจะเคาะ ถ้าใครเคาะเป็นก็เคาะว่ามันจะมีเสียงมันจะเท่ากันทั้งหมดทั้งคันนะครับ มันดังป้องป้องป้องประมาณนี้ฮะ ตามเสียงที่เคยได้ยินเลยครับ นี่ครับ ถ้าทำสีทำสี ถ้าไม่เคยมีอุบัติเหตุครับ สีมันก็จะบางๆนะครับเหล็กก็จะบางๆเนาะ ถ้าไม่เคยมีทำสีมาบ้าง แต่ไม่เคยมีอุบัติเหตุก็อาจจะสีหนากว่านิดนึงฮะ แต่ร่องแรงต่างก็ยังสภาพเดิมนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็คันนี้เป็นอีกคันที่ สีแห้งมากครับ ไม่เคยทำสีเลยครับ ก็จะแห้ง เห็นไหมครับว่ามันจะแห้งสีแห้ง นี่ครับ เห็นสนิม เห็นโครงเหล็กนะฮะ มันร่อนตามอายุการใช้งานนะครับ อันนี้แห้งๆเลยครับ อันนี้ถ้าใครได้สภาพอันนี้ไปเนี่ยดีดีสุดยอดเลยครับ เพราะว่า ไม่เคยทำสีเลยครับนะครับ ก็อาจจะมีจอดตากแดดบ้างเนี่ย อันนี้มีทำสีข้างหน้านิดนึงฮะ เห็นไหมครับ ข้างหน้ามันไม่มีคาด ส้มเห็นไหมครับ แต่ด้านด้านข้างเนี่ยไม่เคยทำสีเลยครับ ก็จะมีทำสีมาเล็กน้อยครับ ด้านด้านหน้านิดหนึ่งนิดเดียวครับนะครับผม ครับ ถ้าเป็นรถที่ไม่เคยทำสีเลยก็คันนี้ กลมกลืนเลยครับ ดู ดูเนียนๆเลยครับ มันจะดูทั้งร่องทั้งสันอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะดูกลมกลืนกันทั้งหมดนะฮะ นะครับผม นี่ครับ โอเคครับ อันนี้เป็นด้านบนนะฮะ หลังจากดูดูด้านบนว่าหลังคาเนี่ย เคยมีบุบไหม เคยผุไหมนะครับ เพราะบางคันเนี่ยหลังคาผุนะครับ คันนี้ก็มีบ้างครับ มีตามตะเข็บ หลังคาบัดดี้ก็จะเป็นทรงนี้แหละครับ เป็นหลังคาสูงนะครับ ก็จะมีตัวเชื่อมสี่เหลี่ยมด้านใหญ่ๆเลยครับ เห็นไหมครับ ทุกคันต้องเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าบางคันสีอาจจะสีเดิมๆอยู่นะครับ นี้ก็มี จอดตากแดดบ้างก็เนี่ย ถ้าคันนี้จะเนียนนิดนึงนะฮะ สีก็เนียนๆเลยครับ ตะเข็บไม่มีขึ้นเลยครับผม
พอได้อยู่
คันนี้เป็นหลังคาเป็นคันที่หลังคาสวยครับ
ตัว
หลังคาสวยเลยครับ
สีบ้างครับ
โอเคเลยครับเนี่ย ก็จะเนียนๆแบบนี้เลยครับผม นี่ครับ
เสร็จคันนี้ก็คือ
อันนี้มาทดสอบระบบไฟครับ สตาร์ทก่อนนะครับ อันดับแรกเลยครับ หลังจากดูเครื่อง ดู body ดูสีแล้วเนี่ย ก็จะมาเรื่อง เครื่องยนต์แล้วครับ ว่าเครื่องยนต์สตาร์ทดีไหมนะครับ สตาร์ทติดไหม แล้วก็ลองเปิดแอร์ดูก่อนนะครับ ต้องทดสอบก่อนเลยนะครับ ว่ามีแอร์เย็นหรือเปล่า มีพัดลม มีลมขึ้นไหม มีลมแล้วลองปรับแอร์ดูว่าความเย็นขึ้นไหมนะครับ นะครับ เพราะว่า เนี่ยนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ ซึ่ง ลองสตาร์ทดูครับเนี่ยครับ ไฟต้องดับตาม มาตรฐานของบัดดี้เปิดไฟต้องติดนะครับนะครับเปิดแอร์ต่างๆเนี่ย พัดลมอะไรต่างๆก็ต้องออกนะครับถ้ารถ การตรวจเช็คเนาะเนี่ย จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ที่ฉีดน้ำก็ต้องออก นะครับถ้ารถเดิมๆนะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวา หรือว่าไฟฉุกเฉินเนี่ยก็ต้อง ออกเอาให้ครบนะครับเพราะว่าเราต้องเผื่อว่าเราต้องไปต่อภาษีด้วยหรืออาจจะต้องโอนนะครับงั้นเขาต้องมีตรวจถ้าถ้าเราได้รถได้ได้รถที่พร้อมมาแล้วเนี่ยมันจะ save ค่าใช้จ่ายเราเนาะนี่เป็นพี่แจ็คนะพี่แจ็คก็จะมาดูคันนี้ให้ผมนะฮะทำแอร์ให้เรียบร้อยแล้วครับแอร์ข้างหน้าก็หนาวนะครับ เย็นฉ่ำเลยครับ ลองสตาร์ทดูนะครับเครื่องก็ดีมากเลยครับคันนี้ครับผมนะครับ ใครมาใช้บริการได้นะครับ
เหมือนรถพี่ดอมเลย
อันนี้ดูระบบไฟหน้านะครับว่าติดครบไหมไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินอะไรต่างๆนะครับ เนี่ย ไฟเบรกสำคัญนะครับไฟเลี้ยวด้วยเพราะว่ารถตู้เก่าแล้วรุ่นนี้เนี่ย ไฟเลี้ยว ไฟหน้าปัด ไฟหน้าอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่ารถรุ่นนี้มันเก่าแล้วครับไฟเลี้ยวต่างๆจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ ครับ หลังจากนั้น มาดูที่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ สองพันห้าร้อย ซีซี ต้องเป็นฝาทองเลยนะครับแบบนี้เลยฮะ เครื่องเนียนๆต้องคันนี้เลยครับเครื่องเนียนสังเกตด้านซ้ายสุดก็จะเป็นคอมแอร์นะครับ ด้านขวาละขวาล่างเนี่ยก็จะเป็นกระปุก power เห็นไหมครับบางคันเนี่ยไม่มี power แอร์ก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อรถเนี่ย ต้องดูว่า
เครื่องก็โอเคนะครับ
คอมแอร์ตรงนี้โอเคไหมนะครับสภาพเครื่องมีเยิ้มหรือเปล่านะครับ
คอมแอร์ก็ใหม่ โอเคหมด
power ใช้งานได้หรือเปล่าด้วยนะครับงั้นดูสภาพรวมดูหม้อน้ำครับ หม้อน้ำตรงนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำที่ใหญ่อยู่แล้วนะครับ
ก็มีบ้างครับ มี อันนี้ไปเก็บ
ก็จะ
เชื้อเพลิง
สามารถระบายความร้อนได้ดีพอสมควรเลยครับผมนะครับ
มี power
อันนี้ดูเครื่องอีกคันนึงนะครับผม นี่คันล่าสุดนะฮะ ก็คล้ายๆกันเลยครับ อันนี้เครื่องอาจจะยังไม่ทำความสะอาดมานะครับแต่ว่ายังเป็นแห้งๆอยู่เลยครับ ก็มี พวงมาลัย power ด้านขวา ปุกดำๆเห็นไหมครับแล้วก็มีคอมแอร์ด้านบนสุดเลยมีสายพานน่ะ ดูจากสภาพแล้วก็เป็นรถเดิมๆฮะ ปั๊มตัวกรองดีเซลอะไรต่างๆปั๊มดีเซลก็ มีอยู่ครบนะฮะถ้าดูดูจากเครื่องคันนี้ก็แห้งๆเดิมๆฮะหม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำเดิมเพียงพอแล้วครับ เนี่ยคันนี้ก็ คันเมื่อกี้ก็สวยครับเครื่องเครื่องถ้าได้แบบนี้จะดีมากเลยครับเพราะว่าเขาดูแลดีเนาะไม่มีเยิ้มเลยฮะ นะครับอันนี้คันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยน หม้อน้ำมาใหม่นะครับของแท้ฮะ เปลี่ยนหม้อน้ำเป็น หม้อน้ำ เหล็กมาใหม่นะครับ นะครับ อันนี้ต้องทำความสะอาดนิดนึงนะฮะเครื่องอาจจะยังไม่สวยนะครับแต่ว่าเป็นเครื่อง แห้งเดิมๆเลยครับผมนะฮะ ครับนั้น ตัวตัวสายพานก็สำคัญของคอมแอร์มันจะมีเส้นหรือสองเส้นต้องมีครบนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็จะมี power ส่วนใหญ่ผมซื้อจะมี power ทุกคันนะครับ นะครับ อันนี้ก็ดู ที่ ปิด
ใหม่เลย
แบตเตอรี่ครับอ่าต้องสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ
แบตเตอรี่กำลังน้อยนี่เป็นเรื่องเปลี่ยน
ถ้ารถโดนชนมาแล้วตรงนี้อาจจะเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวได้นะครับ
ลูกใหญ่อยู่ข้างนอกนะ
อันนี้เป็นช่วงล่างนะครับช่วงล่างก็ต้องเดิมๆอย่างนี้นะครับส่วนท้ายอาจจะมีมีเยิ้มบ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกติเนาะเราไปเปลี่ยนซีลได้ตรงนี้แหละครับ แต่ขอภาพรวมขอให้ ช่วงล่างดีๆนะครับ นะครับแบบนี้นะครับ ครบๆดีๆแบบนี้นะครับส่วนบูชอะไรต่างๆถ้ามันหลวมเนี่ย เราก็จะไป เปลี่ยนได้นะครับอะไรมีเยอะเลยครับบัดดี้นะครับสามารถใช้ร่วมกับรุ่นอื่นได้ด้วยนะครับนะครับ คันนี้ก็มีเยิ้มบ้างนะครับ ต่อไปเราเราต้องทดสอบ ตัวกุญแจนะครับทั้ง สี่บานเลยครับก็จะมี คนขับบานคนนั่งนะครับแล้วก็ บานที่สไลด์บานสไลด์ครับว่ากุญแจสี่ดอกเนี่ย เราใช้ได้หรือเปล่านะครับต้องต้องขันให้ครบสี่ดอกนะครับเพราะว่า เวลาเราจะล็อกรถเนี่ยถ้า ถ้ากุญแจใช้งานไม่ได้เนี่ยมันจะ ยุ่งยากนะครับ อย่างถ้าเกิดมันไขไม่ได้ก็แสดงว่าเขาอาจจะเปลี่ยน กุญแจบาง บานมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น
เข้าไปดูครับ
ต้องต้องทดสอบดีๆเวลาซื้อรถนะครับแล้วถ้าโอเคเนี่ย ต้องเปิดสองข้างพร้อมกันนะครับมันถึงจะออกนะครับ อย่างนี้นะครับ เปิดข้างเดียวมันจะไม่ออกนะครับผมนี่ฮะอันนี้คันนี้เป็นคันที่ ฝาท้ายสมบูรณ์ครับ แต่นะหลังจากนั้นดูโช้คนะครับ ดูว่าโช้คยังค้างได้อยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็สำคัญเนาะ พอโช้คต้นหนึ่งก็หลายพันนะครับพันกว่าบาทสองพันนะครับ ดูภาพรวมฝาท้ายนะครับว่า ฝาท้ายนี่ยังเดิมหรือเปล่านะครับนี่เราดูได้นะครับ คันนี้ก็ไม่ไม่เคยโดนอะไรมาเลยครับดูกระจก ดูขอบอะไรต่างๆนะครับ ว่า เดิมดูเดิมไหมนะฮะถ้าเดิมเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะสกปรกนิดนึงนะฮะแต่ว่า
ยังไม่ทำความสะอาด
ยังเป็นเหล็กเดิมๆอยู่เลยครับผมนี่ครับ โอเคนี่แหละครับเดิมหมดเดิมหมดทุกอย่างเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นสภาพแบบนี้ฝาท้ายเดิมๆ ต้องดูดีๆนะครับนี่ครับเพราะว่าถ้ามีปัญหามาเนี่ย อะไรต้องต้องซื้อมาเปลี่ยนฮะอาจจะเป็นมือสองนะครับ นี่ครับก็ดูสอบดูขอบดูสันอะไรต่างๆเนี่ย ยังสภาพดีเลยครับผมกันชนท้ายยังอยู่ครบนะฮะ ดูร่อง ดูร่องที่ขันยางอะไหล่เนี่ยยังกลมอยู่เลยครับแสดงว่า
อืม หายาก
ยังไม่เคยโดนชนท้ายมาเลยครับคันนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออีกอย่างก็คือการทดลองขับดูนะครับ เราทั้งเกียร์นะครับ เกียร์ เกียร์หนึ่งในเกียร์ห้านะครับ เกียร์ห้าต้องผลักมาขวาสุดก่อนนะครับ แล้วก็ดันไปข้างหน้าเนาะ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เนี่ย เป็นมันจะเป็น step ของมันอยู่แล้วนะฮะ แต่เกียร์ห้าจะต้องผลักขวานิดหนึ่งรวมถึงเกียร์ถอยหลังด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือพวงมาลัย power นะครับ ถ้าลองขับดูแล้วเนี่ย ถ้ามี power นะครับ มันต้องไม่มีระยะฟรีนะครับ เยอะเกินไปนะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะครับ เพราะว่า บางคันที่ผมไปลองทดลองขับมาเนี่ย จังหวะฟรีมันเยอะมากเลยครับ หมุนไปกับครึ่งพวงมาลัยเนี่ยก็ยัง ยังไม่ไปเลยครับนะ ต้องต้องดูดีๆนะครับ คันนี้ก็มีกระจกคอนวอยมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็สามารถดูข้างหน้าได้ไหมครับ ดูข้างหน้าได้เลย เนี่ยบานขวาก็เป็นบานใหญ่ดูได้เต็มตาเลยครับผม นะครับ ก็ใครก็สามารถซื้อมาติดได้นะครับ กระจกคอนวอยก็ไม่ไม่แพงมากนะครับของโตโยต้าเนาะ ครับ อันนี้หลังจากนั้นเราทดลองขับด้วยความเร็วดูครับว่า ระบบเบรก ครับคันเร่ง พวงมาลัย ใช้งานได้ดีหรือเปล่าในความเร็วสักร้อยหนึ่งหรือร้อยยี่สิบก็ได้ครับนะครับ เพราะว่า ตัวถ้าเป็นพวงมาลัย power เนี่ยถ้ามันมีระยะฟรีมากขับเร็วมากถ้ามันฟรีเยอะๆเนี่ย อันตรายมากเลยครับเวลาเราเลี้ยวฉุกเฉินเนี่ยมัน เลี้ยว เลี้ยวซ้ายไปฉุกเฉินเนี่ยมันจะผลักมาด้านขวามันจะ มีปัญหานิดหนึ่งฮะต้องเลี้ยงดีๆฮะต้องเคยชินนะฮะ ส่วนภายภายหลังเอ่อแอร์ด้านหลังอะไรต่างๆก็เราซ่อมแซมได้ครับไม่มีปัญหาครับตรงนี้ครับ ผมจะดูว่าการขับขี่เป็นยังไงเนาะเอ่อรถศูนย์ตรงไหมนะครับพวงมาลัยโอเคหรือเปล่าแอร์เย็นหรือเปล่านะครับเครื่องยนต์ ทนทานอยู่แล้วนี่นะครับ ถ้าใครจะติดกระจกหลังก็ได้นะครับ ก็ไปหากระจกหลังมาแล้วก็เอาไปให้ที่ร้านติดก็ได้ครับหรือไปร้าน ประดับยนต์อะไรก็ได้ครับเขาจะมีกระจกหลังของรถตู้อยู่นะครับนี่ฮะ ติดแล้วก็โอเคมากเลยครับสามารถส่องดูข้างหลังได้เพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่าถ้ากระจกชนมาแล้วเนี่ยหาเป็นลำบากนะครับ อันนี้ก็เป็น rack นะครับ rack รถตู้สามารถติดต่อพี่อ้วนได้นะครับตามเบอร์นี้ได้เลยฮะ มีทั้ง rack มีทั้งบันไดข้างเลยครับก็จะ ดีเลยครับผม วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ช่อง MOTO9 นะครับถ้าใครซื้อบัดดี้แล้ว ได้สวยก็มาปรึกษากันได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมนะครับสวัสดีครับ